เพชรลำเพลินเขาเจ้าบ่เป็นใจหรือว่าอิหยังซี้ มันก็มีวงอื่นที่เขาเจ้าจอบอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าก็มักน้ำเสียง กระแส เขาเจ้าก็จอบอยู่ ก็จนกว่าว่าทางเพชรลำเพลินนี่บ่เอาอีหลีเลยนะ บ่เอาอีหลีเลย เขาเจ้าก็สนใจอยู่เด้ อันนี้ก็ได้ยินมาคือกันเนาะค่ะเนาะ ผมเห็นยายจำลองมาพร้อมตอนนั้น ผมคนหนึ่งแหละที่ต่อต้านชาจำเลยน่ะ แม่นอยู่ค่ะ เพชรลำเพลินเขาเจ้าบ่เอา FC เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าก็ฟัง FC อยู่ดอก ถ้าพูดถึงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มาเว้ามื้อนี้ตกแตกแล้วเนาะ สุดท้ายเพิ่นก็มาทาง FC นี่ล่ะ เพราะว่า FC น่ะรับหมด แล้วก็ทางพ่อใหญ่แม็กลาวเป็นคนประสานงาน ทางนายก อบต. อบต. จั่งซี้ เขาเจ้าก็รับเอาหมดเนาะค่ะเนาะ ก็คือไม่ให้ทางวงเดือดร้อนอะไรเลยนะคะเนาะ ก็ถือว่าผ่านงานวันที่ 20 ไปแล้วก็จั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางวงเพิ่นก็อยากปั้นลูกหลานคนไทย แล้วเพิ่นก็อยากปั้นม้าขาวบ่ น้องเนเน่กับน้องเอิญบ่ ม้าขาว สองตัวใหม่ก็ถ้าเบิ่ง ถ้าฟัง รับชมเอา ถ้าเชียร์ลูกๆหลานๆพี่น้องบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ เบิ่งกระแสสิเป็นจั่งใด สำหรับน้องเชอรี่ อันนี้พี่ตาขอเว้าเด้อ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยบอสโจเพิ่นก็เคยดันออกเพลงให้อยู่เด้ ฟังข่าวมา ข่าวเก่าๆน่ะเนาะ แต่ว่าน้องก็บ่ค่อยอยากออกสื่อจั่งซี้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ากระแสเขาจะชอบแบบไหน แล้วมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านไลฟ์สด ข้อยไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่ใส่คำว่า นักร้องฝั่งซ้าย มาหาแสง มาหากินกับฝั่งนี้ แล้วลูกๆหลานๆ นักร้องฝั่งซ้ายที่เข้ามาหาวงเพชรลำเพลิน เข้ามาหา FC พ่อฮักแม่ฮักในวงเพื่อที่จะดีดตัวเองให้ดัง แล้วนักร้องในวงอยู่อย่างไรนะคะ ข้อยสิตอบให้เด้อค่ะเด้อ เขาไม่ได้มาดีดตัวเองเพื่อให้ตัวเองดังค่ะ เขาดังมาแล้วค่ะ เขามีกระแสแล้วเขาก็มีน้ำเสียงที่ดีมาแล้วค่ะ ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เอามาฝึกร้องเลยค่ะ เขาร้องมาเองค่ะ เขาฝึกของเขามาดีแล้วค่ะ ถ้าย้านน้องๆ ลูกๆ หลานๆ อยู่ในวงไปบ่รอด หรือว่าจะอยู่อย่างไร ไม่มีที่อยู่ มันเป็นปัญหาของสังคมเหรอ ฮะ มันเป็นปัญหาของ FC มันเป็นปัญหาของยูทูบเบอร์ติ เจ้ามาหาหยัง เจ้ามาหาร้องเพลงบ่แม่นบ่ เจ้าต้องเอาเสียงมา เสียงนั้นต้องร้องออกมาทำให้คนประทับใจแล้วก็ชอบ เว้าแบบนี้น่ะ มันเหมือนกับว่า อุ้ย ขอทาน ไม่ต้องใช้เสียง คือขอทานไม่มีจะอยู่จะกิน แบบนั้นบ่ เอาแบบนั้นบ่ แต่ละคนมาที่เขาเจ้ามีกระแสเนี่ย เขาเจ้าเอาเสียงมาเด้ เขาเจ้าบ่ได้มานั่งแบมือขอเงินซื่อๆ เด้ ข้อยสิบอกให้เด้อ ข้อยละงงนำคำเว้าว่า เอาแล้วน้องๆ จะอยู่ยังไง ก็เพราะว่าอยากให้มีกระแสนี่แหละ ถึงได้ไปช่วยดันกันมาน่ะนะ แม้กระทั่งนะเด้อ พ่อสุพรรณ พ่อฮักน้องต้อมนะ เขาให้มาลัยน้องต้อมนั่นน่ะ เขาเห็นน้องต่อโชค เขาก็แบ่งไปให้ด้วย ข้อยถึงบอกว่าถ้าแสงส่องเข้ามาแล้วน่ะ สายตาเพิ่นสิสาดส่องไปเห็นผู้นั้น สาดส่องไปหาผู้นี้ สาดส่องเห็น เข้าใจบ่คะ ที่ส่องแสงไปน่ะ มันสิได้แสงสว่าง บ่ได้เห็นแต่ไปเห็นต้อมคนเดียว มันก็สิได้ไปเห็นคนในวง เห็นผู้นั้น เห็นผู้นี้นำ มันต้องมีอะไร เอ๊ะ อยากจะรู้จังเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ข้อยก็ยังยกตัวอย่างให้ฟังแหละว่า ทีแรกน่ะข้อยบ่ฮู้จักวงนี้ บาดทีนี้มันมีกระแส มันมีดราม่า ข้อยก็เลยได้มาฮู้จักวงนี้ แต่พอรู้จักแล้วเราก็รัก แล้วก็อยู่กับพี่กับน้องเนี่ย บ่ได้ไปไสแล้วบาดทีนี้ คันบ่มีกระแสดึงมาน่ะ พวกเจ้าสิมาเป็นติ เอ้า คันข้อยบ่เว้าเรื่องหมอลำ พวกเจ้าสิมาติ เอ้า แม่นบ่ซั่น สิบอกว่าน้องๆ ลูกๆ หลานๆ อยู่ในวงจะอยู่ยังไง ถ้านักร้องฝั่งลาวมา พวกเจ้าก็เว้าคือเนาะ เขาเจ้าก็ยังบอกว่า เนี่ย จั่งสิมาสนับสนุนผู้นั้นก็ได้ ผู้นี้ก็ได้นำ ตอนนี้แฮ่งมีความคิดอยากว่า จะทำเป็นแบบมาลัยหมู่ เข้าใจบ่คะ ออกนำกันซอยกันเบิดทุกคน แล้วก็เอาไปแจกทุกคน บ่ว่าสิเป็นนักร้องลูกหลานเนี่ย ได้นำกันหมด จะเป็นมาลัยรวม คันได้ผู้ละ 100 ก็ได้ผู้ละ 100 ส่ำกัน คันได้ผู้ละ 1,000 ก็ได้ผู้ละ 1,000 ส่ำกันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ยังมีความคิดอีกมาเรื่อยๆ จั่งซี้แหม ข้อยก็จักสิว่าจั่งใดแล้ว การที่ส่องแสงเข้าไปนะเด้อพี่น้อง ส่องแสงเข้าไปนะ งัดศักยภาพออกมาติล่ะ ก็คือเอฟซีเข้ามาฟังข้อยจั่งซี้ พอเอฟซีเข้ามาแล้ว ข้อยสิมีสาระอีหยังสิเว้าให้กับเอฟซีฟัง ตึงตาหัวใจ หรือว่าข้อมูลอีหยังมาให้เว้าให้เอฟซีฟัง บ่แม่นว่าเปิดช่องขึ้นมาขึ้นเซเว นักร้องคือกัน บ่แม่นขึ้นมาเวทีแล้วขึ้นมาถือไมค์แบบเซเว คุณต้องงัดความสามารถออกมาให้เขาเจ้าเบิ่ง เฮ็ดให้เขาเจ้าติดอกติดใจ เฮ็ดให้เขาเจ้างัดออกมาซะติล่ะ เว้าหยังแบบ โอ้ย เฮ้ย แม้กระทั่งเนี่ย ข้อยบอกไว้เลยเนี่ย โทรศัพท์มือถือทุกคนมีความสามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้ กดเข้าไปเนี่ย นี่กดเข้าไปเนี่ย โปรไฟล์เนี่ย กดเข้าไป ไปตั้งช่องเลย ไปตั้งช่องเลย มันก็เหมือนกับนักร้อง เข้าใจว่าเสียงของพวกเจ้ามี พวกเจ้าก็ฝึกเข้าไป พวกเจ้ามาเป็นนักร้อง พวกเจ้าก็ฝึกร้องเพลง จับไมค์ฝึกเข้าไปเถอะแม่ นะ แล้วบัดนี้ นิสัยข้อยเป็นจั่งซี้พี่น้อง กดเข้าไป คือมันโลกโซเชียล สามารถเปิดช่องขึ้นมา เอ้า เปิดช่องขึ้นมา มันบ่มีไผใจดำดอกค่ะ เปิดช่องขึ้นมา เฮาไปเป็น FC กัน กะดันกัน ซอยกัน เห็นบ่ บ่าวหงส์ทอง ตอนนี้มีคนติดตามแล้ว 1,000 คน 1,000 คน นั่นเห็นบ่ เราไม่ได้ทิ้ง พวกเจ้าก็งัดความสามารถขึ้นมาซะติล่ะ โอ้ย ร้องเพลงไปนี่ อุ้ย ทำไมเสียงเอื้อน ทำไมอย่างนี้วะ ทำไม อุ้ย มันฟังแล้ว อู้ มันขนลุก มันฟังแล้ว ไปซ้อมมา บ่แม่นว่าสิว่า เอ้ย น่าสงสารจังเลยน่ะ เอ้ย น่าสงสารจังเลยน่ะ ความสงสารมันอยู่กันได้ไม่นาน ความสามารถจะอยู่ได้นาน ที่เขามีความสามารถมาหากิน แม้กระทั่งข้ามมาฝั่งไทยได้ เขาเอาหยังมา เขาเอาความสามารถมา นี่มันคือแบบว่าแค่บทเรียนส่ำนี้ พวกเจ้าก็บ่สามารถเอามาเป็นบรรทัดฐาน แล้วก็มาเป็นธรรมะสอนตัวเองได้ อุ๊ย ทำไมเสียงเขามันได้ ทำไมเราจะไปฝึกซ้อมยังไง ฝึกให้มันได้ซะติล่ะ บ่แม่นว่า โอ๊ย ลูกๆ หลานๆ ในวงนี้เขาก็ยากจนฐานะไม่ดี งั้นก็ไปเป็นขอทานไป เออ ง่าย สิบอกให้ แล้วก็ FC ก็บ่แม่นว่าคนร่ำคนรวย เขาเจ้าก็ทำมาหากิน เขาเจ้าก็เจียนไปผู้ละ 100 200 300 200 FC ก็ไม่ใช่ว่าจะมหาเศรษฐี ความสามารถนั่นแหละมันสามารถแตกกระจายไป บ่แม่นว่านั่งอ้อมอยู่ นั่งอ้อมเตากันอยู่ อ๋อ เอากันเฉพาะกลุ่มเล็กๆ เราก็จะอยู่กันแบบกลุ่มเล็กๆ ไม่ไปไหนมาไหน อยู่กันแบบเมาะๆ แมะๆ อยู่กับแบบพี่แบบน้อง ติ เอาแบบนั้นติ สิบ่คิดถึงว่ามันสิพุ่งไปข้างหน้าแน่บ่ ฮะ <laughs> คิดแต่ว่ามันต้องพุ่งไปข้างหน้า มันต้องเตะออกจากกลุ่ม มันต้องดัง ดังจากในหมู่บ้านแล้ว มันต้องดังไปฮอดอำเภอ ออกจากอำเภอแล้วมันต้องไปจังหวัด ออกจากจังหวัดมันต้องไปประเทศ ออกจากประเทศมันต้องไประดับโลกพุ้น ไปหยัง คิดไปจั่งซี้เป็นหยัง เออ ซ้อมร้องเพลงมันบ่ตายดอก ข้อยว่า เข้าใจอยู่ว่าลำบากนะ แต่ซ้อมร้องเพลงมันบ่ได้ตายดอก ตบยุงไปแล้วก็ซ้อมก็ได้ เอื้อนเอ่ยอ้าวก็ว่ากันเข้าไป เออ นั่นล่ะค่ะ แหม เขามาหาเสียง เขามาให้ ก็เขาก็ทำให้ FC ติดใจได้ เขาก็ทำได้ ทำไมตัวเองเป็นคนแล้วจะทำไม่ได้น่ะ เห็นด้วยกับพี่ตา เหมือนกับวงสาวน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่น เขาไม่มีคำว่าขีดจำกัดว่า โอ้ย คนนี้นะ มีกระแส มีชื่อ มีเสียงนะ พออีกคนนึงมันมีชื่อ มีกระแส มีชื่อ มีเสียงปุ๊บ มันก็ลาม เอ้า ตาเฮาบ่เคยเห็นน่ะ พ่อกานต์ชัย แม่นบ่ เฮาบ่เคยเห็นพ่อกานต์ชัย เฮาก็ได้ไปเห็น เฮาบ่เคยไปเห็นน่ะ คนบ่เคยเบิ่งหมอลำก็ได้เข้าไปเบิ่ง คนบ่เคยเห็นน่ะ ผู้ใดล่ะ ลูกไหมไทยก็ได้ไปเห็น ข้อยได้ไป ลูกไหมไทยมาอยู่สาวน้อยแต่บักโดน ข้อยบ่ฮู้จัก ข้อยไปฮู้จักย้อนอุ๋งอิ๋ง คือเราได้ไปเห็นไปเรื่อยๆ พอเราไปดูวงเขา อุ๊ย เราก็ไปรู้จักคนนู้น เราก็ไปรู้จักคนนี้ รู้จักมากขึ้น ก็คือวงอันเพชรลำเพลินนี่แหละ เอ้า ข้อยสิไปฮู้จักติน้องฮายเป็นผู้ใด ข้อยสิไปฮู้จักติน้องน้ำตาลเป็นผู้ใด ข้อยยังถามในไลฟ์สด อ๋อ เป็นน้ำตาลจั่งซี้ติ ก็เพราะว่าอีหยัง ก็เพราะว่ามื้อนั้นต้อมมา เออ เอา จั่งต่อโชคเนี่ยบ่เคยได้มาลัยจั่งซี้ อ่ะ ก็ต้อม ต่อโชคก็ได้มาลัย แม่นบ่ซั่น มันก็ค่อยดึงกันไปดึงกันมาจั่งซั้นแล้ว โอ้ คันสิอยู่จั่งใดก็เอาเขาเจ้าไปเลี้ยงอยู่เฮือนก็แล้วตั๊ว พวกเจ้าสิคิดยากหยัง คันบ่คิดการตลาด คิดไกลๆ คิดเลิกๆ คิดยาวๆ น่ะ <laughs> ห่วย จั่ง